สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล นะครับ เดี๋ยวนี้พาไปดูเจ๊เปิ้ลยำแซ่บๆในร้านกันเหมือนเดิมนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูยำกันเจ๊เปิ้ลกำลังยำมันๆเลยนะอันนี้ยำอะไรครับเจ๊
ยำรวมมิตรใส่ไข่แมงดาค่ะ
ยำรวมมิตรใส่ไข่แมงดานะชุดนี้เท่าไหร่ครับเจ๊
ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบบาทนะ
ยำรวมมิตรใส่ไข่แมงดาค่ะ รวมมิตรบวกไข่แมงดาของใครคะ
ยำรวม
ได้แล้วค่ะลูกค้า
นะลูกค้า
แล้วก็มียำวุ้นเส้นหนึ่งได้แล้วนะคะ อันนี้ร้อยสี่สิบค่ะ
ดูต่อไปนะ นี่เน้นย้ำมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
จ้ะปักบินเลยค่ะ เดี๋ยวมาเอานะคะ จ้าจ้ะ
อันนี้เป็นยำอะไรครับเจ๊
ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรมแปดสิบบาทนะครับ นะ เจ๊ได้ทำน้ำฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ นี่หอยนางรมตัวใหญ่ๆเลยนะยั่วๆเลยนะ
กลับบ้าน
กลับบ้านนะครับ
ได้ยัง
ชุดนี้แปดสิบบาทนะ
สองถุงคู่กัน สองถุงนั้นมาเลย ยำรวมมิตรหนึ่งยำหอยนางรมหนึ่งค่ะ แปดสิบหกสิบร้อยสี่สิบนะคะสแกนไหมคะ ค่ะ เอ่อลูกค้าสั่งยำขาหมูใครคะ ยำขาหมูพี่วันนี้ไม่มี
ลูกค้ารับไปแล้ว
เบคอนได้ปะ จ้าร้อยสี่
ลองใส่นี่หน่อยได้ไหมคะอร่อยป่ะ
ได้เผ็ดไหม
ไม่ต้องเผ็ดมากค่ะออกหวานนิดนึง
มาดูยำรวมมิตรนะครับหกสิบบาทนะ เจ๊จับเครื่องกันไม่ยั้งเหมือนเดิมนะครับ <coughs> อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ
ทานยำเชิญเลยค่ะพี่ดูเมนูก่อนได้นะคะ
มายำรวมมิตรนะ
ต่อเมนูเมนูนี้ก็จะเป็นยำหมูยอค่ะ
ต่อไปเป็นยำหมูยอนะ หกสิบบาทเหมือนกันนะครับ จุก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 ใส่หนังหมู
ใส่เบคอนค่ะ
ใส่เบคอน
รวมบวกเบคอนอันนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะราคาจับต้องได้ทุกเมนูนะครับทั้งแซ่บทั้งอร่อยนะครับ
ใช่ลูกเดียว ส่งเลยค่ะลูกเดี๋ยวทอนให้ป้าด้วย
วันนี้คนก็ไม่ถือก็เยอะนะครับเรื่อยๆนะครับวันนี้
จ้ะทอนเหรียญสิบเหรียญค่ะลูก จ้าขอบคุณค่ะ
ยายระวัง
เท่าไหร่ เจ็ดสิบ
ทำไมทอนเยอะจังอ่ะ ทอนเอาไปคืนสิบบาทเออ
เหรอ สิบบาท
สิบบาทนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาที่มันเป็นช้อนอย่างเดียวไม่เอาซ่อม
ผัดยำจดได้เลยนะครับ
จดเลยค่ะไม่นานนะคะ
สั่งไว้หรือยังครับ
พ่อเอาช้อนเปล่า
เอาค่ะ
ฝากยายไปซื้ออยู่
นี่ยำหมูยอนะ
ชุดเดียว
หมูยอหกสิบบาทนะครับ ต้องมาลองนะทั้งแซ่บทั้งอร่อยทั้งราคาถูกจับต้องได้นะ
อันนี้สองอย่างคู่กับสามไข่หมูยอคู่กับสามไข่
ได้ยินสามไข่ไข่แมงดามาอีกแล้ว
ขอขอไข่แมงดาด้วย
นี่เดี๋ยวมาดูยำสามไข่ ร้อยยี่สิบบาทหากินที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ สามไข่ร้อยยี่สิบบาทนะ น้ำยำฉ่ำๆมาดูแมงดา แน่นไม่แน่นแน่นไม่แน่น อืมไข่ทะลักทะลวงเลยนะครับ สามไข่นี่แมงดาให้กันทั้งตัวนะ
ใส่กล่องใช่ไหม เอ่อใส่ถุงค่ะ นะคะ
ไข่ปูลงไปไข่ปลาด้วย สามไข่มีไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาไข่ปลาเลเซียวนะครับ ร้อยยี่สิบบาทนะ รับประกันว่าหากินที่ไหนไม่ได้นะครับ นี่นะร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ยำสามไข่ค่ะยำหมูยอค่ะ ร้อยยี่ หกสิบร้อยแปดสิบบาทค่ะสแกนไหมคะ ค่ะจ้ะ ขอโทรศัพท์ลูกป้า สแกนเลย สาม
มาดูยำทะเลเผ็ดนะ
เท่าไหร่จ้าร้อย หกแปดร้อยแปดสิบบาท
แปดสิบ อันนี้ยำทะเลเผ็ดๆนะครับ
ค่ะยำทะเลเผ็ด
เดี๋ยวมาดู มาดูเผ็ดแค่ไหนนะครับ
ลวกให้ป้าลวกของพ่อ เนี่ยเผ็ด
อืมพริกพริกพริก แซ่บๆเลยนะบอกเผ็ดๆนะนี่นะ ใส่แบบไม่ยั้งนะลูกค้าขอเผ็ดๆ
ว่าไงลูก เนี่ยค่ะทะเล
อืม เมนูนี้
ก็จะมีทั้งหอยทั้งกุ้งทั้งหมึกนะคะลูกก็ลูกชิ้นปลาค่ะ
ขึ้นชื่อทะเลจัดให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
หอยกุ้งหมึกปูปลานี่ใส่กันให้หมดเลยนะครับ หกสิบบาทนะครับ
ยำทะเลค่ะยำทะเลรสเผ็ดค่ะ กี่บาทหกสิบ หกสิบบาท ไข่แมงดาอีกหนึ่งไข่แมงดา
เดี๋ยวมาดูยำไข่แมงดาอีกแล้วไข่แมงดาอย่างเดียวเหรอครับ
ไข่แมงดาบวกหอยนางรมค่ะ
เมนูนี้เท่าไหร่เจ๊
เมนูนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะ ไข่แมงดาบวกหอยนางรม เดี๋ยวมาดูไข่มาดูไข่เจ๊งัดไข่ อืมไข่ทะลักอีกแล้วนะครับ
แล้วมีอะไรโรยหน้าไหมคะ มีจะมีซอสที่จะซอสจะมีซอสสตรอเบอรี่คาราเมลช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย ว่าแม่จะได้มาเอาอย่างก็ได้
ดูหอยดูหอยดูหอยเจ๊ใหญ่ไม่ใหญ่ ดูหอยเจ๊อืมใหญ่ๆอวบๆแค่กันสดๆใหม่ๆมาเลยนะครับ
หอยนางรมนี่วันต่อวันนะคะ
แค่กันวันต่อวันเลยนะ แมงดาให้กันทั้งตัวนะครับ
ขอส่งให้ป้าเลย
นี่นะร้อยห้าสิบบาทนะนี่นะ
เดี๋ยวรอไปด้วยแป๊บ ที่สั่งไว้อะค่ะ ไข่แมงดาบวกหอยนางรมป่ะค่ะ ร้อยห้าสิบค่ะ ค่ะ คือโอน โอเค